เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ SET50 Index Future มองว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ว่ากรอบการปรับขึ้นยังค่อนข้างจำกัด แล้วก็ยังดูมีความผันผวน ระหว่างทางจากความไม่ชัดเจนในเรื่องของ ปัจจัยจากต่างประเทศ โดยทั้งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเมื่อวันศุกร์เนี่ยจะเห็นในส่วนของตลาดบ้านเราปรับตัวขึ้นมาประมาณ 1% โดย มีแรงกลับเข้ามาซื้อของหุ้นกลุ่มพลังงาน แล้วก็แบงค์ที่ มีการขึ้นเครื่องหมาย XD ในสัปดาห์นี้รวมถึงนักลงทุนสถาบันเนี่ยก็ซื้อสุทธิในตลาดฟิวเจอร์มากกว่า 2,000 สัญญา แล้วก็ยังซื้อสุทธิในฝั่งของหุ้นด้วย ก็ดูเหมือนว่าจะหนุนโมเมนตัมเชิงบวกของ ทิศทางของตัวฟิวเจอร์ แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของสุนทรพจน์ของประธานเฟดในคืนวันศุกร์ที่มีออกมาเนี่ยแม้ว่าจะตอกย้ำในเรื่องของ ความจำเป็น ที่จะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อ ช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ แต่ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณที่ชัดเจนว่า จะมีออกมาเมื่อใด แล้วก็ยังคงต้องรอดูในส่วนของตัวเลขในภาคแรงงาน ที่จะมีการประกาศออกมาในวันศุกร์นี้ ถ้าหากว่า ออกมาค่อนข้างจะย่ำแย่ก็มีโอกาสค่อนข้างมากเหมือนกันที่เฟดจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มเติม แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยดูเหมือนว่ายังมีความไม่แน่ใจเหมือนกันว่า จะออกมาในทิศทางใดจึงเห็นในส่วนของตลาดหุ้นภูมิภาคช่วงเช้านี้ก็บวกขึ้นมาได้ไม่มากนัก ขณะที่ในส่วนของการประชุม ECB เนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนยังเฝ้ารอติดตามในเรื่องของรายละเอียดแผนการ ออกพันธบัตร ซึ่งก็แผนการเข้าซื้อพันธบัตรของ ECB โดยทั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้ในส่วนของตัว SET50 Index Future วันนี้มองกรอบการดีดตัวขึ้นอาจจะยังจำกัดบริเวณ 842 ถึง 845 จุด ซึ่งก็ มองเป็นจังหวะให้เข้าไปเปิดสถานะช็อตได้เพื่อหลอดกำไรเมื่อปรับตัวลดลงมาอีกครั้ง ทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่ายืนเหนือระดับ 850 จุด สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้ก็ มองแนวโน้มมีโอกาสที่จะปรับตัวพุ่งขึ้นตามทิศทางราคาทองคำในตลาดโลก โดยในส่วนของราคาทองคำ Spot Gold เมื่อคืนวันศุกร์เนี่ยพุ่งขึ้นกว่า 2% แล้วก็ดูเหมือนว่ามีความพยายามที่จะเข้าใกล้ระดับ 1,700 เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านสำคัญมากขึ้น ทั้งนี้เนี่ยมองว่าในเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากเฟดเนี่ยเป็นปัจจัยหนุนสำคัญที่ ทำให้นักลงทุนกลับเข้าเก็งกำไรในส่วนของทองคำหลังจากที่ มีการแกว่งตัวลักษณะไซด์เวย์ในกรอบมา ในช่วงสัปดาห์ก่อน แต่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีความคาดหวังในเรื่องของแนวทางแก้ไขปัญหาหนี้ในยุโรปจาก ECB ด้วยที่เป็นอีกปัจจัยที่ช่วยหนุนทิศทางของราคาทองคำถึงแม้ว่า มองในส่วนของความผันผวนระหว่างทางเนี่ยจะมีมากขึ้นสำหรับการปรับตัวขึ้นไปทดสอบระดับ 1,700 แล้วก็ถ้าหากผ่านไปได้เนี่ยมีแนวโน้มจะไปถึงระดับ 1,720 เหรียญต่อออนซ์ ขณะที่ในส่วนของ GFV12 แล้วก็ GF10V12 ก็ มีแนวโน้มจะปรับตัวขึ้นต่อหลังจากเมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดเหนือระดับ 25,000 บาท ก็มอง เป้าหมายถัดไปที่ระดับ 25,300 บาท แนะนำให้เก็งกำไรลองได้โดยตัดขาดทุนที่ระดับ 24,900 บาท สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future มองแนวโน้มเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้ตามราคาน้ำมันดิบเบรนท์เช่นกันโดยทั้งนี้เนี่ยมองในเรื่องของ ปัจจัยหนุนมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใสเมื่อคืนวันศุกร์ โดยมีในส่วนของยอดสั่งซื้อสินค้าภาคโรงงานที่พุ่งขึ้นครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 12 เดือนสำหรับตัวเลขของเดือนกรกฎาคมรวมถึงดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐที่ ทะยานขึ้นสู่ระดับ 74.3 ในช่วงปลายเดือนสิงหา ก็ เป็นปัจจัยหนุนที่นอกเหนือจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันดิบในทะเลเหนือแล้วก็ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงค่อนข้างแรงเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลกเมื่อคืนวันศุกร์ แม้ว่าจะยังไม่เห็นความชัดเจนในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากเฟดแต่ก็ยังมองว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ โดยมองไฮ ก่อนหน้าเหนือระดับ 116 เหรียญเนี่ยเป็นเป้าหมายของการปรับขึ้นในรอบนี้ แม้ว่าส่วนหนึ่งเองก็ยังต้องติดตามในส่วนของการประชุม ECB ในวันที่ 6 กันยายน แล้วก็รายงานตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐระหว่างสัปดาห์ แนะนำสำหรับผู้ที่เปิดสถานะลอง BRU12 เนี่ยสามารถถือสถานะต่อไปได้ แต่อาจจะเลือกรับรู้กำไรบางส่วนในช่วงที่ปรับตัวขึ้นทดสอบบริเวณ 3,600 บาท ทั้งนี้ก็มองแนวต้านอยู่ที่ระดับ 3,600 3,630 แล้วก็ 3,700 บาท สำหรับวันนี้ทั้งนี้ก็ให้ตัดขาดทุนถ้าหากว่าปรับตัวลงมาที่ระดับ 3,540 บาท สำหรับในส่วนของ USD Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะเห็นการแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดถึงแม้ว่าถ้าดูในส่วนของ ค่าเงินบาทเนี่ย เช้านี้แข็งค่าลงมาค่อนข้างมากเหมือนกันมันอยู่ที่ระดับประมาณ 31.25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐในช่วง 7:45 น.ก็เป็นไปตามทิศทางของตัวดอลลาร์สหรัฐที่ ร่วงลงเมื่อเทียบกับตะกร้าสกุลเงินสำคัญเมื่อวันศุกร์หลังจากที่มีสุนทรพจน์ของประธานเฟดออกมา โดยก็สร้างความหวังให้กับนักลงทุนในเรื่องของการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมในอนาคตถึงแม้ว่ายังไม่มีความชัดเจนใดๆก็ตาม ขณะที่นักลงทุนเองกำลังจับตาในส่วนของตัวเลขเกี่ยวกับการจ้างงานที่จะมีการประกาศออกมาในวันศุกร์ แต่ก็ดูเหมือนว่าในช่วงเช้านี้เนี่ยดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีการดีดกลับขึ้นมาได้บ้าง แล้วก็ถ้ามองในส่วนของ นักลงทุนต่างชาติเนี่ย ยังคงเข้าซื้อสุทธิต่อเนื่องในตลาดตราสารหนี้ก็ดูว่ายังเป็นปัจจัย ที่เป็นแรงหนุนอยู่บางส่วนที่ทำให้ มองว่าการปรับตัวลดลงของ USD U12 ในวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นไปในกรอบที่จำกัดแล้วก็ มองว่าน่าจะเข้าไป trading ขึ้นขายลงซื้อ USD U12 ในกรอบประมาณ 31.30 ถึง 31.40 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ
คือพอไอทีเขาจะใช้กดอะไรไม่รู้นะ
แล้วต้องกดไหม
ก็เลยเปิดให้ก่อน
และอันนี้ไม่ต้อง
เออ
กดไหมคะ
ได้ นะลอง